สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูจีในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการหาค่าประมาณจำนวนเต็ม10ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เรามาทราบจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ได้ และสามารถนำไปใช้ได้ด้วยนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็ม10เลขโดดในหลักหน่วยจะเป็นเลข0เสมอนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็ม10มักจะมีตัวเลข10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 ข้อสังเกตนะคะนักเรียนในหลักหน่วยจะต้องลงด้วยเลข0นะคะ เราลองมาดูค่าประมาณจำนวนเต็ม10นะคะจำนวนนับที่อยู่ระหว่าง70กับ80นักเรียนตามคุณครูจีมาที่เส้นจำนวนเลยนะคะ จำนวนนับที่อยู่ระหว่าง70กับ80ก็จะมี71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะ จำนวนนับ71 72 73 74ก็จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10คือ70จำนวนนับ75 76 77 78 79จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10คือ80มาดูตัวอย่างกันนะคะ ป้าดาขายหมึกสดได้82กิโลกรัมขายปลาทูได้197กิโลกรัมขายกุ้งสดได้1,025กิโลกรัม คำถามที่1นะคะป้าดาขายหมึกสดได้82กิโลกรัม82จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ใด นักเรียนตามคุณครูมาดูที่เส้นจำนวนเลยนะคะ82หลัก10จะเป็นเลข8ใช่ไหมคะนักเรียนเราก็จะอยู่ระหว่าง80กับ90ฉะนั้นจำนวนนับที่อยู่ระหว่าง80กับ90ก็คือ81 82 83 84 85 86 87 88 89ในโจทย์ข้อนี้เขาถามที่เลข82คุณครูวงตัวแดงไว้นักเรียนลองดูนะคะ82ก็จะอยู่ใกล้80ใช่ไหมคะนักเรียนค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ82ก็คือ80 ดูคำถามข้อที่2นะคะ ป้าดาขายปลาทูได้197กิโลกรัม197จะมีค่าประมาณจำนวนเต็ม10ใด นักเรียนดูที่หลัก10เป็นเลข9ก็คือ90ใช่ไหมคะนักเรียน หลักร้อยเป็นเลข1ก็คือ100ฉะนั้น ก็จะอยู่ระหว่าง190กับ200นะคะ จำนวนนับที่อยู่ระหว่าง190กับ200ก็จะมี191 192 193 194 195 196 197 198 199 โจทย์ข้อนี้อยู่ที่197คุณครูวงตัวแดงไว้แล้วนะคะนักเรียนสังเกตดูว่า จำนวน197เราก็จะอยู่ใกล้ 200 มากกว่านะคะฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ197ก็คือ200ค่ะ มาดูคำถามที่3นะคะ ป้าดาขายกุ้งสดได้ 1,025 กิโลกรัม เราจะมาดูว่า 1,025 จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ใด ดูที่หลัก10เป็นเลข2เลข2ก็คือ20หลักร้อยเป็นเลข0หลักพันเป็นเลข1ฉะนั้นก็จะอยู่ที่จำนวนระหว่าง 1,020 กับ 1,030 ตัวเลขที่อยู่ระหว่าง 1,020 ก็จะมี 1,021 1,022 1,023 1,024 1,025 1,026 1,027 1,028 1,029 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ของ 1,025 จะอยู่จุดกึ่งกลางเลยนะคะก็จะมีค่าประมาณ 1,030 ทีนี้คุณครูไม่มีเส้นจำนวนให้นักเรียนแล้วให้นักเรียนสังเกตตัวเลขเองนะคะ 79 จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ใด นะคะนักเรียนมีหลักการพิจารณานักเรียนมาดูที่หลัก10เป็นเลข7ใช่ไหมคะฉะนั้นก็อยู่ระหว่าง70กับ80ทีนี้จะไป70หรือ80เรามาพิจารณากันที่หลักหน่วย ถ้าหลักหน่วยลงท้ายด้วยเลข1 2 3 4ก็จะมีค่าประมาณเป็น 10แต่ถ้าหลักหน่วยลงท้ายด้วยเลข 5 6 7 8 9 ก็จะมีค่าประมาณ เป็นจำนวนเต็ม 10 คือ 80 ฉะนั้นข้อนี้ 79 ลงท้ายด้วยเลข 9 ในหลักหน่วย ก็จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 คือ 80 นึกออกหรือยังคะ ถ้าเราไม่มีเส้นจำนวนเราใช้หลักการพิจารณาที่ตัวเลขนะคะ มาดูตัวข้อต่อไปนะคะ 142 หลัก 10 เป็นเลข 4 นะคะ เลข 4 ก็คือ 40 หลักร้อย เป็นเลข 1 ก็คือ 100 ฉะนั้น ก็จะอยู่ ที่อยู่ระหว่าง 140 กับ 150 เราก็มาพิจารณาที่หลักหน่วย ถ้าเป็นเลข 1 2 3 4 ก็จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ที่ 140 แต่ถ้าหลักหน่วยลงท้ายด้วยเลข 5 6 7 8 9 ก็จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ที่ 150 ฉะนั้นข้อนี้ 142 หลักหน่วยลงท้ายด้วยเลข 2 ก็จะมีค่าประมาณเต็ม 10 ที่ 140 ค่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ 4,285 เราก็มาดูที่หลัก 10 เป็นเลข 8 หลักร้อยเป็นเลข 2 หลักพันเป็นเลข 4 นะคะ ก็คือ 4,280 จะอยู่ระหว่าง 4,280 กับ 4,290 ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ของ 4,285 เราก็มาพิจารณาที่หลักหน่วยเป็นเลข 5 เป็นเลข 5 จะไปที่ 4,280 หรือ 4,290 ดีคะนักเรียน คุณครูบอกแล้วว่าถ้าหลักหน่วยลงท้ายด้วยเลข 1 2 3 4 ก็จะมาทางเลขจำนวนที่น้อยกว่าคือ 4,280 แต่ถ้าหลักหน่วยลงท้ายด้วยเลข 5 6 7 8 9 ก็จะไปทางค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ที่มากกว่าจะอยู่ทางขวามือนะคะ ฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 4,285 คือ 4,290 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้เราเรียนรู้กันแล้วในเรื่องของค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ขอให้นักเรียนกลับไปทำการบ้านในแบบฝึกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พบกับครูจีไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ